สวัสดีน้องๆหน่อยพี่
สวัสดีครับผม
ครับผม
ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง maser นะครับ
ไม่ใช่ ตอนนี้เรามาถึงงานแล้ว ครับ มีน้องๆบอกว่า ถ่าย vlog มาให้ดูหน่อยอันนี้พี่เต๋าถ่าย มาให้ดู นะครับผมซึ่ง ก็ใช้กล้องมือถืออันนี้กล้องมือถือถ่ายนะครับเพราะว่าเออไม่ได้เตรียมกล้องหลักมาแล้วคิดว่า คงไม่ได้เอา มาด้วยเพราะว่าคงจะไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เดี๋ยวรอพี่เจก่อนให้ทายว่า น้องๆจะจำพี่เต๋าได้ไหม หลังจากคลิปนี้ปล่อยไปก็น่าจะปล่อยวันวันไหนไม่รู้อะสักวันสองวันเนี่ยแหละมั้งเดี๋ยวให้ดูหน้าพี่เต๋า ถ้าใครมาวันนี้จำได้ก็ น่าจะ เก่งอยู่อะเดี๋ยวดูนะ เป็นไง <laughs> ไม่มีหนวดไม่มีเขาแล้วไปพี่
ใครอยากเห็นหน้าน้องสาวจานเจ
ใครอยากเห็นหน้าน้องสาวจานเจก็นี่นะครับ
เกลียดอ่ะ
เปิดเปิดเปิดหน้าน้องสาวจานเจแบบชัด
เดี๋ยวให้ดู ก็อยู่กันที่งานนะครับผมซึ่งน้องๆเยอะมาก นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนะครับ เวลาประมาณเที่ยง เวลาประมาณเที่ยงน้องๆนี่เริ่มเข้ามากันเยอะวันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะครับผมพี่เต๋ามาวันเดียวนะครับ ก็น้องๆเยอะมากเลยก็จะมีคอสคอสเพลย์ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
บอสอะ
ชื่อบอส
ครับผม
นี่คือน้องๆนะครับที่มาเชียร์
อ่ะ
คนเยอะมากพี่ไม่ได้มีเวลาถ่ายวิดีโอเลย
โอ้ ผมติดตามพี่ แบบมานานแล้วสุดยอดพี่เก่งมากๆเลย
ขอบคุณครับผมพูดดีเดี๋ยวให้ขนม
อยากอยากเล่นแบบพี่อะอยากได้รถ
ทีมไหม
นะ
ซ้อมทีมไหม
ซ้อมทีมเลยเหรอ
โอ้ไม่ซ้อมดีกว่าวะ
เราซ้อมมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ซ้อมมาแล้ว
ใช่ไหมมอส
ซ้อมมาแล้วพี่ซ้อมมาแล้ว
มอสบอก สบายสบาย
สบายสบาย
แต่ตอนนี้มอสนั่งเหงื่อตกอยู่ <laughs> โลกอยู่
กระตกโลกโลกตอนนี้โลก
เออคนนั้นคนนั้นคนนั้น
เป็นไงพี่
ครับ
พร้อมเตรียมเตรียมใจมายัง
เตรียมใจเรื่องอะไร
เตรียมใจเรื่องแบบ ปาดน้ำตาอะไรพวกเนี้ย ปาดต้องปาดน้ำตาปะ
ไม่อ่ะ ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นน่ะ
อ๋อ
ไม่ได้จริงจังขนาดแบบเหมือนใครบางคนที่แบบว่าซ้อมกันแทบจะเข้าค่ายในป่าแล้วอ่ะ เฮ้ย คุณอย่าซ้อมดิ ทีมเราอุตส่าห์โม้มาว่าไม่ซ้อมเลย ผมว่าผมว่าผมว่าจัด
เดี๋ยวเราไปดู สวัสดีครับ ชื่อเต๋าครับ จากช่อง flixkle ครับผม
จริง ๆ ผมไม่อยากพูดเยอะ มันจะเข้ากับสไตล์ผม
ทำไม เจ็บคอเหรอคะ
ผมผมไม่พูดเยอะใช่ครับ เดี๋ยวรอดูในเกมเลยดีกว่า
เออ
เออไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ
โอ้โห รอพร้อมแล้วครับเฮ้ยผมไปผมไปสงสัยว่าจันเต่าแกไปโกนหนวดตอนไหนฮะล่าสุดยังเห็นในคลิปเนี่ยไม่ยังไม่โกนหนวดนะ
มางานนี้ไงนะโดยเฉพาะเลย
อ๋ อ คือต้องมาหล่อใน
นะฮะ
Garena World อย่างนี้
เออเปิดตัวต้องหล่อนิดนึงนะครับผม
โอเคครับ
ครับผมโอ้โห
โอ้โห ไม่รอเลยไปรอหน้าเส้นชัยเลยนะ
นะ ครับผม
ไปหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ
ที่จริง
อย่ารีบเพิ่งรีบเข้านะครับ เดี๋ยวมันจบเร็วเกินนะ
คือถ้าแพ้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าทีมท็อปเนี่ยโอ้โดนทางด้านของยูโอแต่ยังมี jammer แก้จังหวะหนึ่งฮะแต่ฟ้าผ่าลงมาอีกรอบ
โอ้ถ้าแพ้ก็โดนสแปมแล้วหูรถเอหู
ใช่นะครับผม
หูรถเออะไรอ่ะ
ทางด้านทีมท็อปเนี่ยเขาวางแผนไว้แล้วตั้งแต่เลือกโกคาร์ดมาแล้วนะครับ
โอ้จันเต๋า รีบเกิดนะครับ
เรียบร้อยฮะ เข้าที่หนึ่งไปนะครับผม
หน้ามองไม่เห็นอะไรดิฟออกมาอ้ายเกือบชนแล้วแต่มี item อยู่อะ
ครับผมแต่ว่าคู่นำก็ยังคงเป็นนาน่า fixkle และ chatmong นะครับผมตรงนี้โอเค
โอ้แต่ดู fixkle กับ chatmong ได้เอาจริงอีกแล้วอะโอ้โหอะไรอะนะครับ
นะฮะ ครับ ก็ตรงนี้เขาบอกว่าขับตามปกตินะไม่ได้เอาจริงอะไร
โอ้ไปรอเลยนะเดี๋ยวเขาไปจอดได้เส้นชัยชัวร์ผมว่านะไปจอดตรงทางลัดนะครับ
นะ นะครับ นะครับผม
ผูปีไปเอาโดดแล้วแสงวงนอกแต่พี่เต๋ากูเข้าแล้วเบรกนิดนึงเออนั่นแหละ
ครับผม เบรกรอครับเบรกรอโอเคโอ้ดับไฟมาแต่ถอยหลังเข้าหรือเปล่าฮะ
นั่นแหละครับเอาละฮะเอาแล้วถอยหลังแบบเท่ๆ
ถอยหลังแต่ถอยหลังเข้า
ไอ้ยา
โอเคแล้วหมอครับผมเข้าเส้นชัยเป็นที่สอง